สวัสดีครับ ชาว ILove Openworlds นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับช่วงของการซื้อดีหรือไม่เรารีวิวให้ดูนะครับผม ก็สำหรับเกมแรกที่จะมาพูดถึงนะครับ ก็คือเกม Guardian of the Galaxy นั่นเองนะครับผม โดย Guardian of the Galaxy นะครับผมเป็นเกมอ่าแอคชั่นนะครับแอคชั่นผจญภัยไม่ได้เป็น Open World นะฮะ ตัวเรื่องก็จะพูดถึงการผจญภัยของเรา The Guardian of the Galaxy นะครับ ซึ่งมันจะขอให้ลืมเวอร์ชันภาพยนตร์ไปก่อนนะนะครับเขาเล่าในเวอร์ชันของเกมนะครับ ซึ่งผู้จัดจำหน่ายก็คือ Square Enix ที่เคยทำอ่า Avenger มาแล้วนะครับ แต่ก็โดนด่ายับเหมือนกันนะครับ ภาคนี้ก็เป็นที่กังวลเหมือนกันว่ามาทำอีกรอบหนึ่งจะเป็นยังไง แต่เท่าที่เล่นดูนะครับ บอกเลยว่ามีความแตกต่างพอสมควรนะครับ เป็น action adventure ที่สนุกสนานนะครับ มากๆเลยนะครับ โดยนะครับเราจะนำเสนอนะครับ เนื้อหาเป็น สาม ช่วงก่อนนะครับผม เพราะว่าผมยังเล่นไม่จบนะ แต่เอามารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ เราจะพูดถึงในส่วนของเนื้อเรื่องก่อนนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยครับก็จะพูดประมาณว่าตัวเอกเนี่ยนะครับ ต้องไปจ่ายค่าปรับนะครับ ซึ่งโดนตามล่าจากตำรวจอวกาศนั่นแหละนะฮะ แล้วก็จะนำไปสู่เรื่องราวต่อจากนี้อ่ะผมพูดแค่นี้ไม่สปอยนะครับ แต่การนำเสนอนะครับ จะบอกว่าความเป็น Guardian of the Galaxy เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าในทีมอ่ะมันมีความเป็นทีมเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งกันอยู่ในทีมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เห็นการเล่าเรื่องราวการเรียกว่าการตัดสินใจของตัวละครต่างๆ ผ่านบทสนทนานะครับ ของตัวละครซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ บอกเลย
I can name at least a dozen planets with monsters on them, so why here? You think it's to impress Gamora? Like, hey, check out the serious intel I got from, you know, shady sources.
Don't know if you noticed, Rocket, but people aren't exactly falling over themselves to hire us.
You flarking piece of moldy driftwood, you could have died saving me! I love you too, you selfless son of a chug. Come on, Quill. He says he'll meet us at the mining ship. I don't want to make him wait.
That's it? We're not going after him?
He says it's fine. We'll meet him later.
Team Rocket, is everything okay? Groot's signal just went dark.
Flark. His radio must have broke when he fell.
Uh, Groot just took a different path. He must have fell and broke his radio.
Yeah, that's it.
Why take a different
นะครับว่าถ้าใคร
Path. Team Rocket over.
ทำ cast เกมนี้
<laughs>
นะครับ
Hope that got rid of him.
ต้องเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็แปลไวมากๆนะครับ เพราะพูดจากัน
Uh,
เร็วๆเร็วๆ
sounds like Green Team's off our backs.
นะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะครับเราไม่ได้ทำ
Now we can stop worrying about that uh, dumb accident.
cast เกมเนี่ยมันพอเข้าใจได้นะครับ กับบทสนทนา
Groot's fine anyways.
นะครับ แล้วก็เนื้อ
There's nothing to worry about.
เรื่องต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมี
Whatever, right? Like you said,
พวกคำถามตลอดนะครับ
everything's fine.
ให้ เราได้ตัดสินใจนะครับ
Everything is
อยู่บ่อยๆเลยว่า
fine.
Exactly.
กับสถานการณ์เนี้ยเราจะทำยัง
We're all fine.
ไงดี
Sure, sure, fine.
นะครับผมซึ่งการตัดสินใจนั้นอ่ะมันก็จะส่งผล นะครับ เล็กน้อยหรือส่งผลมากกับตอนจบ อันนี้ก็ ไม่อาจ คาดเดาเพราะยังเล่นไม่จบนะครับ
Thing you do is apologize.
แต่ว่า
We're legitimate business-like folk on legitimate-like business.
การนำเสนอ แบบนี้มันทำให้ ผู้เล่นมีส่วนร่วมนะครับกับเนื้อ
Everyone just do what they say. When I see Ko-Rel, I'll explain.
เรื่องตลอดเวลารวมไปถึงการ ต่อมุก
Captain isn't going to see you.
รวมไปถึงการ เรียกว่า
According to protocol, you're to be taken straight to the bridge.
บิวอัพต่างๆ ที่มันจะ
Yeah, plan's going real good, Quill.
มีผลกับ ฉากในตัวละครนั้นๆเนี่ย
Hold it right here.
นะครับ
Is there a problem?
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอก ได้เลยว่า
Yes, no faith energy, no power.
เนื้อเรื่องเนี่ยมันแยกออกมาจากจักรวาลหนัง
No container.
นะครับ ผมก็คือเป็นจักรวาลเฉพาะของตัวเกมเลย
This is it.
นะฮะไม่ต้อง ทำความเข้าใจอะไรใหม่
Last spot.
ไม่ต้องหาข้อมูลเพิ่มนะครับ สามารถซึมซับกับมันได้เต็มๆนะครับ ผมใน ส่วนของเนื้อเรื่อง
Can't wait to be out of here. This place feels like it's about to collapse on itself.
นะครับ ซึ่งถ้าใครเป็น
I cannot wait to meet a monster.
แฟนมาเวลแล้วนะครับ ผมก็บอกว่า
Thought you were mostly interested in meeting the buyer.
น่าจะชื่นชอบกันแหละนะครับ
She is a respectable collector.
Is it working?
Yeah, yeah, don't worry, sunshine.
Ow! Is it, uh, doing it?
What?
It appears to be broken!
Ain't nothing broke! That's the sound it's supposed to make!
What sound?
You can't hear that!
Hear what? Oh!
ครับ คราวนี้มาในส่วนของ
Once the thumpers are placed, we'll meet in the middle and we'll capture the monster.
gameplay บ้างนะครับ ผม
Together.
Very well.
gameplay เนี่ยนะครับ จะบอกว่า Guardian of the Galaxy เนี่ย มันมีทีมนะครับ ห้า คน แต่เราจะบังคับคนเดียว นะครับก็คือบังคับ
Don't let it get behind you!
Star-Lord
That's one less thing to hide behind.
นะครับซึ่ง Star-Lord เนี่ย
Well,
จะมีฟังก์ชันนะครับ ในการที่จะใช้ เพื่อนอีก สี่ คนมาช่วย ต่อสู้
Maybe try co- Rocket!
นะครับ ก็หมายถึงว่าเราไปกันเป็น
Help me scramble some critters!
ตี้หรือแบ่งเป็นทีม
No, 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 Scott! If I don't rewire this fast, it's gonna short circuit!
นะครับ แล้ว Star-Lord จะเป็นคนควบคุม
Looks like it's all us, Groot!
นะครับ เอ ไอ ที่ไปกับเรานะครับ ให้ช่วยต่อสู้ให้ใช้ท่าไม้ตาย หรือใช้อะไรหลาย ๆ อย่างได้ นะครับผม ซึ่งบอกว่า ตอนแรกครับก็จะงง
Sorry to burst your bubble!
ๆ นะครับว่าจะ มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่
Bringing the pain!
ไม่ถนัดเกมแนวนี้นะครับผม แต่ถ้าใครเล่น Action Adventure มาบ่อย ๆ เนี่ยจะชิน นะครับ เอาผมยกตัวอย่างอย่าง นะครับ อย่างเกมที่คล้ายๆกันก็จะเป็น
Keep your distance!
Star Wars นะครับ Jedi Fallen Order นะครับผม ซึ่งเกมนั้นน่ะก็จะมีการ
Uh, Quill, we got a lot riding on your gal pal's mystery monster tip.
อ่า movement เคลื่อนไหวอ่ะมี ลักษณะ gameplay คล้ายๆกันนะครับมีการ
I hope she's legit.
มันจะมีการอ่าลอด
You can even tell if she had an honest face.
ครับมุดเข้าไปใน ที่แคบๆนะครับ มีการไต่เข้าไปใน
Mother of Scott!
ทางเดินข้ามที่มันเล็กๆนะครับ ผมเสี่ยงต่อการตกเหวมีการต้องใช้ทักษะในการกระโดดไปมานะครับ ผมในการกะจังหวะโน่นนั่นนี่นะครับ
Yeah, basically.
ซึ่ง ก็สนุกพอสมควรนะครับ แล้วก็มี ability ของตัวเอกรวมถึง
All this.
อ่าความสามารถ ของเพื่อนๆที่ต้องใช้ร่วมกันนะครับ
Okay, here we go.
ซึ่งบอกเลย ว่าตอนแรกก็จะ
All right, set her down right there.
งงๆนะ ครับ แต่พอเรา จับจังหวะได้นะครับ จะ บอกเลยว่าสนุกมากนะครับ
Yep, one to go.
เพราะว่าเราสามารถที่จะ ใช้ความสามารถอันหลากหลายนะครับ
No,
ของเพื่อนๆ
no!
นะครับไม่ไม่ได้ใช้แค่เฉพาะในการ
Flarkin' Skagway! Attack and batteries fried, that's what's wrong.
ต่อสู้นะครับแต่ จะมีใช้ในการที่จะ
Maybe you put it down too hard.
เราจะ
Let's just find a solution.
ใช้ความสามารถอย่างกรู
The solution's
Groot,
ทนะครับ ใช้ให้ มันเป็น
let's see that cool viney thing.
อ่าสะพานในการข้ามที่มันไกลๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่ง
It's one hell of a party trick, big guy.
บอกเลย ว่า แปลกใหม่นะครับ สนุกสนาน
gross.
Need your muscles again, Drax.
Gladly.
Here's good.
Shall be done. Remember this moment should you ever think of crossing me, assassin.
I'll remember how slowly you moved.
All right, Rocket, we're back on track.
Huh? Oh, yeah, uh, good for you. It ain't stealing if it's abandoned. We...
ส่วน part ของการต่อสู้นะครับผม อันนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า เราสามารถบังคับ
Do your thing, Drax!
ตัวเอกได้ตัวเดียวแต่ใช้ ability ของเพื่อนได้นะครับ ซึ่ง ability แต่ละอย่างเนี่ยนะครับมันก็จะมีความสามารถ
We knocked it out! Now's our chance!
แตกต่างกันแล้วแต่ เอกลักษณ์ของ
It's gonna short circuit.
เพื่อนของ เรานะครับผม
Looks like it's all us, Groot!
อย่างกรูทเนี่ยมันก็จะตรึงนะครับ ช่วงแรกอะมันก็จะตรึงศัตรูไว้ให้เรายิงได้อะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย การ
Sorry to burst your bubble!
สู้นะครับ คนเดียวก็จริงนะครับแต่ว่า
Bringing the pain!
ก็เหมือนกับคุมตัวละครห้าตัวไกลๆนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานนะครับ ใช้ได้เลย
Do your thing, Gamora!
Get the point? There's no such thing as perfect armor!
Hi! Holy crap!
อย่างยกตัวอย่างอย่าง Star-Lord นะครับนอกจากที่เราจะ
This is the most punchable thing I've ever seen!
ยิงปืนแล้วนะครับ เรายังต่อสู้ด้วยมือเปล่าก็มีนะครับ เป็น melee kill นี่นะครับ ถือว่านะครับบังคับกันกดมันมากนะ
Whoa!
ครับ
You see that thing?
กดมันมากนะครับ แล้วพอเราจวนตัวนะครับ เราก็สามารถให้เพื่อนมาช่วยสู้ได้
Man, Rocket, you really missed out. That was amazing.
แล้วถ้าเพื่อนอยู่กันครบห้าคนเนี่ยนะครับ คุณจะปล่อย ulti ได้นะครับ ก็คือการ เรียกรวมเพื่อนๆมารวมพลังกันแล้วก็ build up ทีมนะครับ โดยเราจะเลือกคำพูดที่มันเข้ากับสถานการณ์ นะครับ ถ้าเป็นคำพูดที่ถูกต้องนะครับ คุณจะได้พลังแบบ มหาศาลบานเบอะเลยนะครับ เรียกว่าต่อสู้กันมันหยดติ๋งนะครับ สนุกสนานมากๆนะครับ ถือว่า ผมเล่นครั้งแรกนะครับ สองชั่วโมงเพลินๆไม่รู้ตัวเลยนะครับ สนุกจริงๆ นะครับผม นอกจากนั้นนะครับ ตัวเอกนะครับยังมี ability ที่สามารถที่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวเองนะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะเลือกเพิ่มความสามารถให้กับเพื่อนเรานะครับปลดล็อกเอาท่าต่างๆมาใช้ได้ครับเรื่อยๆ คือถ้ามันปลดล็อกให้เราตัวเดียวเนี่ยมันก็มันแล้วใช่ไหมไอเนี้ยเราสามารถที่จะปลดล็อกให้เพื่อนอีกห้าตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของที่มันใช้ในการปลดล็อกนะครับ มันจะวางตามพื้นที่อยู่ในฉากต่างๆนะครับ เราก็ต้องไปเก็บมาให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อจะใช้ของที่เก็บมาครับในการมาอัพ ability นั่นเองนะฮะถือว่า
Mining ship. A mining, mining ship.
ทุกที่ที่เดินไปอ่ะไม่ใช่ เดินผ่านๆแน่นอน นะครับ เราก็ต้อง
Cut rock, extract resource.
ไปเก็บ ของนะครับซึ่งบางที่ก็ให้เห็น
You see any rock?
โจ่งแจ้งบางที่ก็แอบๆไว้นะครับ
Mining equipment for that matter?
ก็หาหากัน
Well...
นะครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังมี Quick Time Event ให้กดด้วยนะครับ บอกเลยว่า
Hold on to something, Quill! No, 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 no!
ไม่ใช่แค่แบบบังคับสู้นะครับ เดินบังคับสู้เดินจริงเดินกด รัวปุ่มอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ มี Quick Time Event ให้นะครับ แล้วก็มี
Hey, kid, are you there?
การบังคับยานอวกาศด้วยนะครับ เพื่อหลบหลีกไปในที่ต่างๆ นะครับ ตามแต่อีเวนต์เกมที่กำหนดมาให้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า เออมันหลากหลายนะครับ มันไม่ได้บังคับแค่ตัวละครอย่างเดียวครับ มีบังคับยานด้วยนะครับ
Passing security.
รวมไปถึงครับบทสนทนา
Unless
นะครับผมซึ่งเราต้องเลือก
you have a level six access to my ship all of a sudden?
ตอบ เพื่อให้ผ่านสถานการณ์นั้นๆไปได้
Didn't think so.
นะครับ
Nick collect gold, empty your pockets.
ถ้าเราต อ บดีนะครับ อันนี้แอบ spoil นะครับ
No.
ถ้าเราตอบดีเช่นฉากที่ผมจะไปเนี่ยครับ
You empty your pockets.
เราก็จะได้รับการช่วยเหลือจากตัวละครนะครับ
Nikki? What?
โดยการให้ ของ
I know you're hiding something.
นะครับผม
It was me.
ถ้า ทำให้ตัวละคร
Yeah, all those locked doors back there, I, I hacked them.
ประทับใจได้
You hack them?
Yeah, I'm a hacker now. I, I hack stuff. You know, beep, bop, boop, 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 beep.
I told him it was restricted.
That doesn't explain the falsified orders.
I don't know what to tell you, Mom. Your security staff have been sleeping on the job. All I know is I'm not hiding anything. I wouldn't do that.
แต่ถ้า
It's a bad thing.
ตอบไม่ดีนะครับ อันนั้นอาจจะมีผลอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างการ เล่น นะครับอันนี้เป็นทั้ง
Give me the good news.
ข้อดีและข้อเสียนะ
They're all fine. I mean,
คือสำหรับบางคนอาจจะมองว่า
they all have life signs.
So,
อ่า
what's the bad news?
มันเยอะเกินไปนะ ครับแค่บังคับตัว
They've been processed and put in the brig.
ละคร ก็ยุ่งแล้วนะครับ เรายังต้องมาประมวลผลนะครับ
Come on.
ในการที่เราจะต้องคิด
We'll be safe through here.
คำถามคำตอบที่จะอยู่ในระหว่าง
Flark!
การต่อสู้อีกนะครับ
Pipes must have burst. You don't need to worry about it.
ว่าเราจะ ตอบเพื่อนยัง
Enough people around here do that already.
ไงหรือกระทั่งตอนที่เราเดินไป ทำ quest ทำภารกิจต่างๆ
For what it's worth, I think you're doing great.
ก็จะมีบทสนทนาให้เราต้องเลือกตอบ
As good an arresting officer as I've ever had.
ด้วย ซึ่ง ตรงเนี้ย ถ้าคนชอบก็คือเออมัน
How many have you had?
เพลินดีครับมันรู้สึกว่าเราได้เล่นตลอดเวลาไม่ใช่เดินเดินไปแบบมีช่วงที่ไม่ได้เล่นให้มันถึงฉากเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
Not that many.
ครับ
Is that robot wearing makeup?
แต่ สำหรับบางคนก็แบบเออมันเหนื่อยเกินไปนะครับ
Oh, yeah.
ที่ แบบว่าคือไม่ได้พักเลยนะ
That's just kids.
ครับ
I, um, I know all the bots down here.
คือโหมดในการ ต่อสู้ก็ยังต้องมาตอบบทสนทนา อะไรอีกนะครับ
They're kind of my friends, I guess.
บางคนอาจจะอยาก
I reprogram most of them.
คัดอ่าดู cutscene เพลินๆหรือว่าอาจจะชอบ
Give them faces.
ฟัง dialogue
Maybe.
No, I mean, it's cool.
นะครับของตัวละครที่สนทนากันมากกว่าที่จะเป็นการมาตอบ
Give them personality. Very
ก็แล้วแต่นะครับ
Come on,
แต่ผมบอกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี
this way.
Does your mom know you play down here?
นะครับแล้วก็รู้สึกว่า เออทุกนาทุกนาทีที่
Probably not.
เราเล่นเกม
But what else am I gonna do?
อ่ะมันไม่ได้
Not like there's any other kids on board.
มันไม่ได้ ผ่านไปเฉยๆนะครับ มันอย่างทุกคนเล่น
You know,
Open World อ่ะ
I didn't have a lot of friends at your age either.
คุณ จะเข้าใจว่าอาอาจจะมีช่วงที่ตัว ละครเดินทางแล้วมี
Granted, I was in prison, but still.
การพูดคุย ต่อพอไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ
So Mom was right about you.
อย่างสมมุติว่า Assassin's Creed เงี้ย
It was a Chitauri prison.
หรือว่า พวก
I was just a kid.
I have so many questions.
อ่า ที่มันต้องเดินทางไกลๆอ่ะนะครับหรืออย่าง
Were your parents in prison too?
Red Dead Redemption อะไร เงี้ย
No, my mom, uh,
นะครับ มันก็เลยต้องมันจะมีช่วงเบื่อครับ
died.
ที่เรา ตัวเอกจะต้องเดิน
I didn't know my dad.
ทาง ข้ามฉาก ไกลๆใช่ ไหมเขาก็จะ
How do you know my mom, exactly?
แก้เบื่อโดยการที่ เอาอ่ะพวก cinematic มาเป็น cutscene ไกลๆเพื่อให้เราไม่หาย
Uh, we fought together on Mercury during the war. She was, uh,
เบื่อ นะครับ แต่เกมเนี้ย
is a real spitfire.
มันไม่ใช่ Open World ก็จริงแต่มันมีการเดินทาง
More like real controlling.
จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
And bossy and judgmental.
อยู่ ซึ่งมันจะมีการพูดคุยของตัวละคร
You're just a kid, Nikki.
ซึ่ง ก็สามารถ ที่จะแบบเอาเราไปร่วมสนุกกับตรงนั้นได้
You don't know what's good for you, Nikki. Stay out of the escape pods, Nikki.
นะครับ ก็ถือว่าเล่น เกมไปด้วยเหมือนกัน
Pretty sure all kids get annoyed with their moms, but
ก็ ก็ เรียกว่าแป ลกแล้วก็แหวกดีนะครับ
as you get older,
แล้วส่วนส่วนเนี้ยส่วนตัวผม
you realize they're right more often than not.
ชอบ
Ugh,
นะครับเอาละครับในส่วนของ
whatever.
gameplay นะครับ เราผ่านไปนะครับสุดท้ายก็คือภาพ
You sure this is the quickest way to the bridge?
รวม การนำเสนอนะครับผม ที่พูดมานะครับ ผมถือว่าผมพอพอใจมากๆนะครับ
Uh, just try to hold her still for us!
เพราะ ว่า มันทำให้เรารู้สึกว่าอย่างที่พูดเมื่อกี้ครับว่าเราเนี่ยนะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งกับเนื้อเรื่อง และ gameplay ที่มันสอดประสานกันไปอย่างกลมกลืนนะครับ ระหว่างที่เนื้อเรื่องดำเนินไปนะครับ เรามีส่วนตัดสินใจกับเนื้อเรื่องนะครับ dialogue ทุก dialogue ที่มันพูดออกมานะครับ มันจะให้เราตอบโต้ได้อยู่เรื่อยๆ หมายความว่าเราไม่ได้แค่เล่นเกมที่มันเป็นสมมุติว่าอย่างคุณเล่นเกมเกมหนึ่งใช่ไหมครับ คุณเล่นไปปุ๊บไปถึงอีเวนต์ไปสู้บอสหรือไปสู้อะไรคุณก็สู้สู้แล้วกลับมา มันก็จะเข้าเนื้อเรื่องต่อนะครับ พอหมดเนื้อเรื่องถึงฉากต่อสู้คุณก็สู้เสร็จแล้วกลับมาเรื่องเนื้อเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับเกมนี้นะครับ Guardians of the Galaxy คือมันสอดประสานกลมกลืนกันมากนะครับ ก็คือระหว่างที่คุณเล่น gameplay เนื้อเรื่องมันก็ยังดำเนินอยู่นะครับ คุณก็สามารถที่จะสนุกไปกับเนื้อเรื่องระหว่างที่เล่น gameplay ได้ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม ability ตัวละครต่างๆเนี่ยก็เยอะนะครับ หลากหลายนะครับ แล้วก็งานนี้ก็คือคุณหา ของมา build up ตัวละครอย่างเดียวนะครับผม ส่วนของที่มีให้เก็บเป็น achievement ก็เป็นพวกเสื้อผ้าพวกอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถของตัวละครนะครับ ความสามารถของตัวละครคือคุณหามาจากฉากนะครับ เก็บนู่นเก็บนี่มาแล้วก็ build up เอา ไม่ต้องคิดมากคิดเยอะตรงนี้นะครับ มันไม่ได้เป็น อาร์ พี จี จ๋านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุก ability เนี่ยมีประโยชน์แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคน ซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้ อาร์ พี จี จ๋าจนเกินไป ในขณะที่ภาพรวมของกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ
And we're in. Incredible. Never realized there was so much stuff left after the war.
Restraint wasn't very popular in the Chitauri army, especially with Thanos in charge.
Eh, it's probably all harmless now. I mean, Nova Corps had twelve years to get rid of the heavy-duty explosives, right? What was that?
Uh, it's a swarm of old cleaner bots. Maybe.
Old cleaner bots.
I don't know. Die, weird floaty thing! Groot! You okay, buddy?
ส่วนบั๊กเนี่ยผมยังไม่เจอนะ แต่คนอื่นอาจจะเจอประปรายแต่ผมเจอจุดเดียวนะครับ คือกรูทเดินไปเตะนะครับ มันบั๊กฉากเฉยๆนะครับ ที่อื่นก็ยังไม่เจออาจจะเล่นน้อยด้วยนะครับ แต่รีบเอามาบอกกันก่อน นะฮะทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดนะครับ ผมถือว่า Optimize ออกมาใช้ได้นะครับ ผมภาพสวยนะครับ ฉากก็
I heard that.
มีความเป็น เป็นงานดีไซน์ที่มัน
Settle an argument.
ออก แนว
What is this omnipresent pink substance made of?
cyberpunk นิดๆนะครับ เน้นสีสันเน้น อะไรที่มันแบบ
You mean the Ebrium-based nano-resin cluster foam?
ฉูดฉาดนิดนึงแต่มันสบายตานะไม่ได้
Never trust something with that many dashes in its name.
แสบตาเกินไป นะครับ เนื้อเรื่องก็ออกมาดี gameplay ก็สมดุลนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย การนำเสนอต่างๆ เนี่ย ผมถือว่ากับราคาของเกมนะครับ ในราคาเกือบสองพันบาทเนี่ย
Take that, brittle stuff.
ผมมองว่า มันสูงไปนิดนึงนะครับ มันสูงไปนิดนึง น่าจะสักพันห้าพันหกน่าจะลังโอเค แต่ด้วยความที่มันเป็นมาเวลอาจจะราคาค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งราคาเนี้ยมันเป็นเกมที่มัน A อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเทียบ กับชั่วโมงในเกมนะครับ
That's good news, right?
ของพวก Open World ต่างๆ
Means it's worth something.
เทียบกับเกมนี้นะครับ มันอาจจะสั้นกว่านะครับ เพราะมันเป็นแอคชั่น นะครับ มันไม่ใช่ Open World แต่ว่าเทียบกับราคาเทียบกับต่างๆ แล้วผมว่ามันสูงไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมให้นะครับ เต็มสิบเนี่ยผมให้ที่แปดนะครับผมให้ที่แปดนะฮะส่วนคนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็มีใน
Flark is that?
Definitely not a monster.
หลายแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของคอนโซลแล้วก็ของ pc ก็ไปหามากันได้นะครับราคา
Adorable. It's more matted than an Asgardian goat.
หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
We cannot present this pathetic creature to the monster queen of Seknarf nine.
หรือตีไว้ กำเงินไว้สองพัน นะครับผม ก็
She will laugh at us.
Maybe we can use it as bait.
สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าให้ ข้อมูลกันมาเพียงพอแล้ว
I knew those thumpers wouldn't work.
ที่จะประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับส่วนครั้งหน้านะครับจะมา
My thumpers are state-of-the-art.
อ่ารีวิวเกมอะไร
Musclehead's the one who rushed at the first thing that came through the door.
ก่อน นะครับ ให้คุณได้
My head is not made of muscle.
มีส่วนร่วมนะครับ เอาไปพิจารณาว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อน ถ้าชอบยังไงครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
You guys seeing what I'm seeing?
Yes. Now that is a monster.
All right. Enough with the warm-up. Time to catch us a real monster. Let's get paid.